แก่นธรรมคำสอนของพ่อครู กลียุคมันอีกไม่นาน ซึ่งจะไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ต่อจากนี้ เพราะฉะนั้น อาตมารับผิดชอบอีก สองพันห้าร้อย ปี ก็ต้องเร่งเนื้อไม่ใช่ไปเร่งกาละ เพราะขันไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีแน่ ถ้าตายก่อน อาตมาก็คงจะต้องมาเกิดอีก มาต่อภพภูมิเพื่อจะต่อให้โลกุตตรธรรมมีพลังมากพอ ให้ธรรมะในพุทธกัปของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมนี้ ยืนยาวไปครบ ห้าพัน ปี พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก